วันนี้จะมาสอนการ ติดตั้งโปรแกรม Cutting Master ห้า นะครับสำหรับ ใช้กับเครื่อง ซี อี เครื่อง Graphtec ซี อี แปดพัน รุ่นปัจจุบันนะครับ โปรแกรมตัวนี้ก็คือรองรับ รองรับได้ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่รุ่น หกพัน เจ็ดพัน แล้วก็ แปดพัน นะครับ แล้วก็ในตระกูล เอฟ ซี ก็คือสามารถใช้ด้วยกันได้หมดเลยสำหรับลูกค้าที่มีการอัปเดต โปรแกรมกราฟิกไปแล้วนะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวเก่าๆที่เป็น Cutting Master สาม Master สี่ ตอนนี้ไม่ได้อัปเดตให้แล้ว ถ้าลูกค้ายังจะใช้ต่อก็อาจจะต้องอัปเดตเป็นโปรแกรม Cutting Master ห้า นะครับ ส่วนการติดตั้งอันนี้ ผมดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งมาให้แล้ว การติดตั้งก็ไม่ยากครับ ก็คือให้ปิด Illus หรือว่าปิด CorelDRAW นะครับ ถ้าใครใช้ Illus อยู่ก็คือปิดไปเลย ก็คือไม่ต้องเปิดครับ แล้วก็ แตกไฟล์เข้ามาได้เลย มันจะมีแค่ ไฟล์เดียวเลยครับที่เป็น .exe ก็ติดตั้งง่ายๆครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็ next ไปเรื่อยๆได้เลย ไม่ต้องตั้งค่าอะไร โปรแกรมจะเข้าปลั๊กอินโดยอัตโนมัติ อันนี้ก็กด yes ได้เลยครับ รอไฟล์โหลดสักครู่นะครับ อันนี้ก็กดโอเคได้เลย แล้วก็ install ได้เลยครับ ไม่ยาก แล้วก็ finish ได้เลยครับ เสร็จละ ใช่ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็ปิดได้เลย อ่า ทีนี้พอเราเปิด Illus ขึ้นมา คือโปรแกรมจะเข้าไปปลั๊กอินอัตโนมัติให้เลย เราไม่ต้องไป ใส่โฟลเดอร์ปลั๊กอินอะไรเลยครับ ทีนี้ก็ ผมเปิดอะไรนะ มันจะเข้ามาอยู่ในคำว่าไฟล์ รอแป๊บหนึ่ง พอเข้ามาแล้วครับ ก็มาที่ไฟล์ Cutting Master ห้า ครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาให้เลย ใช่ อันนี้ใช้งานง่ายครับ ไม่ต้องลงทะเบียน ใส่อีเมลหรือ password เหมือนตัว Cutting Master สี่ ใช่ ทีนี้การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็ registration mark สไตล์ก็คือเป็นรูปแบบของ mark นะครับ ก็เลือกได้เลย สี่ mark สาม mark สอง mark นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น สี่ mark unit ก็ทีนี้ไอตัว อันนี้มันติ๊กบาร์โค้ด ใช่ margin ก็คือระยะห่างนะครับ thickness คือความหนาของเส้น mark length ก็คือความยาวของตัว mark ครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็กดโอเคได้เลย นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ แล้วก็หน้าตาของโปรแกรม Cutting Master ห้า ครับ ก็ไปตรง Send to Cutting Master ห้า ได้เลยครับ อันนี้หน้าตาเป็น Cutting Master ห้า นะครับ หลักๆก็ใช้งานไม่ยากครับ ไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็สั่งตัดก็กด Output ได้เลยครับ ส่วนรุ่นเครื่องก็มากดบวกเพิ่มเครื่องตรงนี้ได้เลยว่าใช้เครื่องรุ่นไหนครับ กดบวกแล้วก็เลือกรุ่นเครื่อง ที่เราจะใช้งานครับ หรือไม่ก็กด Search เครื่องที่เชื่อมต่อก็ได้ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ